สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการไทย Voice เสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับการที่รัฐบาลคสช.ได้มีการอนุมัติให้เอกชนก่อสร้างหอชมเมืองกรุงเทพนะครับมูลค่ากว่า 4,000 ล้านบาทบนที่ดินราชพัสดุนะครับโดยไม่ผ่านการประมูลนั้นก็กลายเป็นประเด็นที่มีการตั้งคำถามมีการตรวจสอบถึงความโปร่งใสกันค่อนข้างมากนะครับว่าเป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งที่ดินดังกล่าวนั้นอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับขนาด4ไร่ให้เช่าในราคา 6.6 ล้านบาทต่อปีสัญญาเช่า 30 ปีนะครับซึ่งประเด็นนี้ก็ถูกตั้งคำถามเหมือนกันว่าเป็นค่าเช่าที่น้อยเกินไปหรือไม่นะครับจนเกิดมีการรณรงค์ให้มีการหยุดโครงการหอชมเมืองดังกล่าวนะครับผ่านทางเว็บไซต์ change.org เพราะเห็นว่าเป็นโครงการที่มีมูลค่าเกิน 1,000 ล้านนะครับจำเป็นจะต้องเป็นไปตามพระราชบัญญัติร่วมทุนปีพุทธศักราช 2556 นะครับซึ่งการอนุมัตินั้นก็ไม่ได้มีการเปิดประมูลดังกล่าวนะครับซึ่งเป็นการขัดต่อหลักธรรมาภิบาลและเป็นการเลือกปฏิบัตินะครับไม่เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับมีการตั้งข้อสังเกตว่าที่ดินที่อยู่ข้างๆนะครับหมายถึงว่าที่ดินที่อยู่ข้างๆโครงการการก่อสร้างหอชมเมืองกรุงเทพนั้นเป็นที่ดินเชิงพาณิชย์ที่มีเอกชนใหญ่2รายนะครับเป็นเจ้าของโครงการและก็มีโครงการที่จะพัฒนา โครงการที่อยู่อาศัยที่มีชื่อว่าไอคอนสยามนะครับซึ่งเป็นบริษัทใหญ่ที่อยู่ในสังคมไทยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับก็มีการตรวจสอบที่ไปที่มาของแนวคิดการก่อสร้างหอชมเมืองกรุงเทพก็พบว่าการดำเนินการนั้นเป็นไปในนามของมูลนิธิหอชมเมืองนะครับซึ่งก่อตั้งมาเมื่อปีที่แล้วมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะก่อสร้างและบริหารวัตถุเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของกรุงเทพนะฮะที่ประธานกรรมการบริษัทของมูลนิธิดังกล่าวก็เป็น CEO ของบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่รายหนึ่งในประเทศไทยนะครับแล้วก็ กำลังมีโครงการที่อยู่อาศัยที่ชื่อว่าไอคอนสยามอย่างที่ว่านะครับซึ่งที่ดินที่รอการพัฒนานั้นเป็นโครงการที่อยู่ใกล้กับโครงการหอชมเมืองดังกล่าวนี้ด้วยนะครับก่อสร้างหอชมเมืองดังกล่าวนี้นั้นเป็นแนวคิดที่จะต้องการให้เป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของกรุงเทพสะท้อนถึงความเป็นเอกลักษณ์ไทยตามแนวทางของศาสตร์พระราชานะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในโครงการประชารัฐของรัฐบาลด้วยนะครับ การสร้างหอชมเมืองดังกล่าวนั้นจะเกิดขึ้นได้หรือไม่อย่างไรในมุมมองของสถาปนิกเราจะพูดคุยเรื่องนี้กับอาจารย์ดวงฤทธิ์บุญนาคนะครับซึ่งเป็นสถาปนิกและนักออกแบบ อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ฮะที่ให้เกียรติในรายการอีกครั้งหนึ่งฐานะที่เป็นสถาปนิกและนักออกแบบมีมุมมองหรือมีข้อสังเกตอย่างไรกับโครงการนี้ไหมฮะอาจารย์
จริงๆก็ต้องดูเรื่องที่มาที่ไปของโครงการนะครับจริงๆแล้วผมคิดว่าเริ่มต้นจากการแถลงของท่านโฆษกของทางรัฐบาลนะฮะก็ทำให้ความเข้าใจของประชาชนคลาดเคลื่อนไปพอสมควรเหมือนกันนะครับ
อืม อืม อืม
คือในวิธีที่รัฐบาลพยายามจะแถลงออกมาเป็นผลงานของรัฐบาลนะครับแล้วก็เป็นการเปิดให้เอกชนมาประมูลหรือว่ามาก่อสร้าง บนที่ดินดังกล่าวในโครงการดังกล่าวนั้นเนี่ยมันก็คลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงพอสมควรนะครับ
ครับ
ด้วยเจตนาที่พยายามจะ ให้ข่าวหรือพยายามจะพูดให้คลาดเคลื่อนนี่เองมันทำให้เกิดความเข้าใจผิดของประชาชนเหมือนกันนะครับ
อืม
ก็ผมคิดว่าในแง่ของที่มาที่ไปกับโครงการถ้าเกิดได้มีการสืบค้นลงไปนะครับก็จะพบว่ามันเริ่มต้นมาจากภาคเอกชนนะครับไม่ใช่เริ่มจากรัฐบาลนะครับคือทางอย่างที่
อืม อืม
เมื่อกี้เรียนไว้นะครับคือมูลนิธิหอชมเมืองเป็นคนเริ่มต้นโครงการนี้นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็มาขอใช้ที่ของรัฐนะครับ
อืม
จริงๆจริงก็ต้องมาดูความตั้งใจนะเพราะเขาทำอย่างนั้นทำไมนะจริงๆเขาก็มีที่ดินมากพอนะครับที่เขาจะทำเมืองนี้บนที่ดินเขาเลยก็ได้นะครับ
อืม อืม อืม
แต่เจตนาคือเขาอยากจะให้อาคารหลังนี้เป็นสมบัติของรัฐนะฮะเป็นสมบัติของเมืองนะครับแล้วก็ในวิธีที่ทำได้ก็คือจะต้องสร้างอาคารหลังนี้สร้างเสร็จแล้วก็ยกให้รัฐไปนะครับ
อืม ข้องกับเรื่องของโครงการไอคอนสยามที่ มูลนิธิหอชมเมืองนี่เกี่ยวข้องอยู่ด้วยนะในฐานะของตัวบุคคลที่เป็นผู้บริหารมูลนิธิเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่อาศัยขนาดใหญ่อยู่ตรงนั้นด้วยเนี่ยอันนี้มันจะเอื้อประโยชน์เอกชนอะไรไหมฮะอาจารย์
จริงๆสำหรับผมในมุมมองผมนะครับผมกำลังมองกลับกันว่าจริงๆแล้วไอ้การเอื้อประโยชน์เนี่ยถ้าเรายกประเด็นนี้ไปกองไว้ก่อนนะฮะ
อืม
เรามาดูว่าไอ้หอชมเมืองเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรกับพวกเราหรือเปล่านะครับ
อืม
จริงๆแล้วอย่างโครงการอย่างหอชมเมืองนะฮะหรือลักษณะโครงการที่เราเรียกว่า observation tower เนี่ยนะครับ
อืม
ในต่างประเทศเนี่ยรัฐเนี่ยเป็นคนลงทุนนะครับ
อืม
คือรัฐเป็นคนลงทุนเพื่อที่จะให้เกิดเป็นจุดศูนย์กลางของการท่องเที่ยวหรือว่าเป็นที่หมายตาของการท่องเที่ยวนะครับหรือเป็นที่ที่นักท่องเที่ยวมาแล้วก็สามารถที่ไปชมวิวของเมืองได้นะครับ
อืม ครับ
จริงแล้วโครงการลักษณะนี้ในต่างประเทศเนี่ยรัฐเป็นคนลงทุนนะครับแล้วก็ต้องใช้เงินงบประมาณของภาครัฐเนี่ยค่อนข้างเยอะในการทำงานตรงนั้นนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็หลายๆเมือง ในโลกนี้ก็มีหอชมเมืองอยู่นะครับแล้วก็ได้ใช้งานต่างๆในวาระต่างๆมากมายแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของเมืองด้วยนะครับ
อืม
ประเทศไทยจริงๆเรามีแนวคิดเรื่องหอชมเมืองมานานแล้วนะครับแล้วก็หลายคนพูดนะครับแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสทำสักทีเพราะว่าผมคิดว่าพอมันเป็นโครงการที่ภาครัฐต้องริเริ่มมันเนี่ยมันไปยากมากนะครับแล้วก็มีเรื่องของ
อืม
เหตุผลกลใดก็ไม่ทราบนะครับก็ไม่ได้เริ่มต้นสักทีจนกระทั่งภาคเอกชนเนี่ยก็รู้สึกว่า มันเป็นโครงการที่ดีแล้วก็อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับก็รวบรวมกันทำนะครับรวบรวมกันทำนะครับ
อืม
ผมกลับมองว่าอย่างเงี้ยนะผมกลับมองว่ามันก็เป็นเรื่องแปลกนะครับถ้าก็เป็นเรื่องผลประโยชน์จริงๆเนี่ยทำไมเขาไม่ทำบนที่ดินตัวเองล่ะนะครับ
อืม
ทำไมเขาถึงทำมาบนที่ดินของรัฐซึ่งจริงๆถ้าเราทำบนที่ดินของรัฐเนี่ยแปลว่า ทรัพย์สินทั้งหมดนะครับไม่ว่ามูลค่าหอชมเมืองนี้ตามข่าวก็คือประมาณ 4,000 ล้านกว่าบาทเนี่ย
ครับ
ก็จะตกเป็นของรัฐทั้งหมดนะครับ
อือฮึ
คือถ้าจริงๆแล้วถ้าเจตนาเนี่ยเราถามว่าประชาชนเราได้อะไร ประชาชนเราก็จะได้หอชมเมืองมาโดยที่ไม่ต้องใช้ภาษีของประชาชนนะครับ
อืม
ตั้งอยู่บนที่ดินของรัฐนะครับแล้วผมเข้าไปดูเนี่ยในแง่ของความเข้าใจของผมก็คือว่าการบริหารจัดการทั้งหมดเนี่ยเขาจะยกให้รัฐจัดการรวมทั้งการจัดเก็บผลประโยชน์ด้วยนั่นแปลว่าเรากำลังได้หอชมเมืองมาฟรีนะนี่ถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะครับ
อือฮึครับ
ได้มาฟรี แล้วเงินที่ได้จากการเข้าชมต่างๆเนี่ย ก็จะเป็นผลประโยชน์ตกไปกับรัฐด้วยไปกับเมืองด้วย
อือฮึ
ซึ่งแน่นอนนะครับ ในการทำงานแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นไปได้นะครับที่มันอาจจะทำให้ คนที่อยู่รอบๆนั้นได้ประโยชน์นะครับก็คืออาจจะมีคนไปมาหาสู่หอชมเมืองแล้วเขาก็อาจจะได้ประโยชน์ทางด้านธุรกิจนะครับการค้าที่ใกล้ๆแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าอยากให้ดูเจตนาว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำเพื่ออะไร
อืม อือฮึ
ถ้าเกิดเขาทำเพื่อจะเป็นประโยชน์ของเขาจริงๆเนี่ยนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์เต็มที่ทำไมเขาถึงไม่ตั้งหอชมเมืองนี้ในที่ดินเขาล่ะนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้ใช้ที่ดินเยอะนะครับก็สามารถจะทำได้นะครับ
อืม อืมครับในมุมของนั่นคือในมุมของภาคเอกชนที่ต้องการจะส่งเสริมตรงนี้แต่ในมุมของภาครัฐเนี่ย
ครับ
ที่จะต้องถูกตรวจสอบหรือถูกตั้งคำถามเนี่ยถ้าโครงการขนาดนี้พันล้านขึ้นไปเนี่ยก็น่าจะมีการเปิดประมูลเพื่อให้เกิดความโปร่งใสแล้วก็เกิดการแข่งขันและสุดท้ายผลประโยชน์ก็จะตกกับรัฐมากขึ้นอันนี้มองว่า
นะ ครับอัน
ครับ
ครับ อันนี้เป็นปัญหาของภาครัฐในการสื่อสารนะครับทางท่านโฆษก
อือฮึ
ที่ออกมาพูดเนี่ยก็พูดไม่พูดบิดเบือนนะฮะคือไม่ได้พูดตามความเป็นจริงมันทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันนะครับคือถ้าเป็นโครงการของรัฐแล้วออกจะจัดสร้างหรือว่าจะทำขึ้นมาแล้วต้องก็ประมูลอันนั้นถูกต้องนะครับ
อืม อือฮึ อืม
ก็ต้องทำการประมูลให้ถูกต้องแต่โครงการนี้ไม่ได้เป็นความตั้งใจของรัฐนะฮะเป็นความตั้งใจของเอกชนนะครับคือเป็นโครงการที่เริ่มจากเอกชนถ้าไปดูในแผนของรัฐแล้วเนี่ยไม่ได้มีแผนจะทำเรื่องนี้เลยนะครับ
อืม อืม
ทางมูลนิธิเป็นคนริเริ่มโครงการนี้นะครับ
อือฮึ
แล้วก็ขอความร่วมมือไปยังภาครัฐในการจัด ขอเช่าพื้นที่นะครับของราชพัสดุเพื่อก่อสร้างโครงการนี้เพื่อให้ตกเป็นสมบัติของรัฐ
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้เกิดขึ้นบ่อยนะครับในประเทศเราครับส่วนมากเอกชนจะลงทุน
อืม
4,000 ล้านก็เอาไว้บนที่ดินตัวเองจะดีกว่าไหมนะฮะ
อือฮึ
ก็ไม่ต้องให้สมบัตินี้ตกเป็นของรัฐนะครับเพราะการทำงานเราเนี่ยผมก็ยังจะบอกว่าการสื่อสารเนี่ยของภาครัฐเนี่ยไม่ตรงไปตรงมานะครับแล้วก็พยายามที่จะบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการของภาครัฐนะครับ
อือฮึ อืม อือฮึ
มันก็ทำให้เกิดการ วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ทำให้มีการให้ความเห็นที่แตกต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในแง่ของหลักการนะฮะคือถ้าเกิดว่าโครงการนี้เป็นโครงการของรัฐจริงครับต้องเกิดมีการเปิดประมูลนะครับแล้วก็ให้มีการดำเนินการ เพื่อให้มีผู้เข้ามา จัดการก่อสร้างก็ดีหรือดำเนินการก่อออกแบบหรือทำ หอชมเมืองเนี้ยอย่างถูกต้องนะครับก็ต้องเปิดประมูลเปิดทั่วไปนะครับแต่ว่าเผอิญโครงการนี้ไม่ได้เริ่มต้นแบบนั้นนะฮะมันเริ่มต้นจากการที่ภาคเอกชนหรือมูลนิธิหอชมเมืองเนี่ยมีความตั้งใจจะทำนะครับแล้วก็มาขอความร่วมมือของรัฐต่างหากครับ
ครับ อืม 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 อืมครับครับแต่ว่าในอนาคตหรือว่าสิ่งที่รัฐกำลังจะเข้าไปดูแลก็คือเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานการสร้างโครงการรถไฟสายสีทองอะไรต่างๆก็จะผ่านไปตรงนั้นด้วยอันนี้จะเป็นการเอื้อสุดท้ายรัฐพยายามที่จะเอื้อประโยชน์กับเอกชน
ครับ ครับจริงๆจริงๆผมคิดว่ารัฐเนี่ยควรจะเอื้อประโยชน์แก่เอกชนนะฮะแล้วก็ไม่ควรจะเอื้อประโยชน์กับรายใดรายหนึ่งด้วยควรจะเอื้อทุกๆรายนะครับ
อืม อืม อืม
ทุกวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าถ้าเรากลับไปมองในต่างประเทศนะครับการที่รัฐเอื้อประโยชน์ให้นักธุรกิจหรือการลงทุนเกิดได้สะดวกเนี่ยเป็นเรื่องดีนะครับ
อืม
มันทำให้เศรษฐกิจมันเดินหน้าไปได้นะครับทุกวันนี้เศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างจะย่ำแย่ทีเดียวนะฮะเพราะว่ารัฐก็ไม่เอื้อประโยชน์นะให้ภาคธุรกิจทำธุรกิจเลยนะครับ
ใช่ครับ อืม อืม
อย่างพวกผมท่าน ในวงการการก่อสร้างเนี่ยก็ไม่มีนโยบายภาครัฐอะไรที่เอื้อประโยชน์ให้พวกเราเกิดความเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจเลยนะฮะในการลงทุนต่างก็เรียกว่าถดถอยกันมากนะครับ
อืม อืม อืม
จริงๆแล้วการเอื้อประโยชน์ของรัฐเนี่ยนะครับถ้าตราบใดที่ไม่ได้เป็นการใช้ภาษีประชาชนเนี่ยผมว่าโอเคครับ
อืม อืม
จริงๆโครงการอย่างรถไฟฟ้าสายสีทองเองก็ไม่ได้ใช้เงิน ภาษีของภาคของประชาชนไปลงทุนนะครับต่างกับโครงการของรัฐอื่นๆเช่น
อืม
ถนนในแม่น้ำนะครับ14 กิโลเมตร
อืม อืม
อันนั้นเนี่ยใช้เงินภาษีประชาชนไปลงทุนซึ่งมันเป็นกรณีที่ต่างกันนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจริงผมว่าต้องดูในเนื้อหานะครับจริงๆแล้ว ไม่ว่าที่ยกตัวอย่างมาก็ดีอย่างเรื่องหอชมเมืองก็ดีหรืออย่างรถไฟฟ้าบางสายก็ดีเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นความต้องการหรือไม่ได้เป็นความเอื้อเฟื้อของรัฐเลยนะครับเป็นเรื่องที่
อืม อืม อืม
เอกชนเนี่ย ขอร้องทำให้หน่อยนะครับเพื่อให้ฉันอยู่ได้ในแง่ของธุรกิจเพื่อให้ฉันได้รับการสนับสนุนธุรกิจเพื่อขยายความเจริญของเมืองออกไปจากศูนย์กลางออกไปฝั่งธนบ้างไปอะไรบ้างเงี้ยซึ่งผมกลับมองว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ภาครัฐควรจะทำมากกว่านี้ด้วยนะครับ
อืม อืม อืม
หอชมเมืองเนี่ย ถ้าเรามองไปในอนาคตนะครับมันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่สร้างให้เกิดเป็นแหล่งรายได้นะครับของเมืองก็คือเป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวจะมานะครับเป็นแหล่งที่
อืม อืม
ไม่ใช่เฉพาะไอ้โครงการที่อยู่ข้างๆเท่านั้นแหละที่จะได้ประโยชน์แต่ชาวบ้านชุมชนละแวกนั้นก็จะได้ประโยชน์นะฮะเพราะฉะนั้นผมบอกว่า
อืม
มันเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งก่อสร้างซึ่งให้ประโยชน์ในรัศมีกว้างนะครับแล้วจริงๆรัฐควรจะเป็นคนลงทุนด้วยซ้ำนะครับ
อืม อืม
เป็นการเอาเงินภาษีประชาชนมาเพื่อให้เกิดรายได้กับประชาชนนะครับแต่ว่ารัฐกลับไปทำโครงการซึ่งไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับประชาชนนะครับแล้วก็ไม่ได้เรียกว่าไม่ได้สร้างให้เกิดเป็นบ่อเกิดของเศรษฐกิจด้วยซ้ำนะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่
อืม อืม
แย่กว่าอีกนะครับ
อืมครับประเด็นเรื่องค่าเช่าที่ถูกมากนะอาจารย์30ปีปีละ6
ครับ
ล้านกว่าบาทเนี่ยถือว่าถูกไหมอาจารย์หรือว่ามองว่านี่คือโครงการที่เป็นประโยชน์กับสังคมก็เลยต้องอยู่ในราคานี้
ครับ ไม่ละครับผมว่าจริงราคาปกตินะฮะ <laughs> แต่วันนี้ทาง
อือฮึ
ไม่ว่าผมหรือใครไปเช่าที่
อือฮึ
ราชพัสดุนะครับเขาก็คิดในอัตราประมาณนี้นะฮะ 4 ไร่
อ๋อครับ อือฮึ
4ไร่แล้วก็ในราคาประมาณนี้ทุกคนก็ได้เช่าประมาณนี้ทุกคนที่
อืมอืม
เช่าที่ของทรัพย์สำนักงานทรัพย์สินนะครับที่เป็นบ้านอาศัยอยู่หรือว่า
อือฮึ
โครงการต่างๆที่ก็อยู่ในราคาประมาณนี้ครับมันนี่เป็นราคามาตรฐานก็ไม่ได้คิดถูกนะ
ครับ อ๋อ ครับผมครับ
แต่ต้องมองว่าอย่างนี้ฮะ
อือฮึ
มันสิ่งที่เราได้ก็คือว่าไอ้ที่ดิน4ไร่เนี่ยนอกจากได้ค่าเช่าแล้วยังได้ตึก
อืม
4,000 ล้านบาทไปฟรีๆตั้งอยู่บนที่ดินนะฮะ
อือฮึ
ซึ่งถ้ามองในแง่กลับมามองในแง่ธุรกิจว่าเป็นสมมติว่าเป็นที่ดินของผมนะครับ
อือฮึ
ให้เช่าแล้วผมได้มูลค่าตึก 4,000 ล้านบาทอยู่บนที่ดินนะฮะก็ถือว่าถ้าวันหนึ่งหมดสัญญาผมก็สบายผมก็ได้ทรัพย์สินไป 4,000 ล้านบาทซึ่งอันนี้ผมกำลังมองว่ากลับมองว่าจริงๆแล้วได้ประโยชน์ครับ
อืม อืมครับครับส่วนเรื่องของ ข้อกังวลอีกอันหนึ่งนะก็คือเรื่องว่าถ้าเกิดโครงการนี้บริหารไปแล้วมีความล้มเหลวขึ้นมาอาจจะเกิดภาวะขาดทุนเนี่ยมูลที่หอชมเมืองจะรับภาระการขาดทุนในมูลค่าก่อสร้าง 4,000 กว่าล้านนี้ไหวไหมฮะอันนี้อาจารย์มองอย่างไร
ขาดทุนในแง่ของการบริหารจัดการใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเรื่องของการต้องให้มีเพราะว่าเห็นมีการตั้งเป้าหมายไว้ด้วยว่ารายได้จากการเก็บบัตรที่จะเข้าชมจากหอชมเมืองเนี่ยก็ปีละก็1,500กว่าล้านอะไรต่างๆถ้ามันไม่ถึงเป้าหมายนั้นอันนี้จะเป็นภาระที่รัฐบาลต้องเข้าไปแบกรับไหมครับ
ครับจริงๆผมกลับมองว่าอย่างนี้ฮะผมมองว่าไอ้โครงการนี้เขาได้มีการศึกษากันอย่างละเอียดรอบคอบนะครับแล้วก็ทำการศึกษามาเป็นปีแล้วก็ไอ้การศึกษาทางด้านความเป็นไปได้ของโครงการที่เราเรียกว่า
อืม อืม
feasibility study เนี่ยนะครับเขาก็ได้ทำกันมาอย่างรอบคอบ
อืม
และเป็นการทำจากภาคเอกชนนะฮะไม่ใช่รัฐ
อืม
มาประเมินนะครับเป็นการที่เอกชนประเมินซึ่ง
อืม
พูดถึงแล้วก็มีความแม่นยำมากกว่าภาครัฐค่อนข้างมากเพราะเราอยู่ในกระแสธุรกิจอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยการทำการศึกษาเรื่องนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเขาได้ทำการศึกษาอย่างรอบคอบนะฮะ
อืม
แล้วก็มีการ เรียกว่ามี safety factor นะครับมีความป้องกันความผิดพลาดไว้พอสมควรแล้วครับ
อืม อืม
รัฐนี่แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับแค่ดำเนินการบริหารไปตาม แผนที่เขาวางไว้เนี่ยก็จะได้รายได้หรือรายรับเนี่ยเข้ามาตามเป้านะครับผมคิดว่าไม่น่ายากนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการคอร์รัปชันอะไรกันระหว่างทางเนี่ยนะฮะไอ้การบริหารเนี่ยก็จะมีค่าใช้จ่ายที่คงที่นะครับแล้วรายรับก็น่าจะมีรายรับที่คงที่ก็น่าจะสามารถทำให้โครงการเนี่ยเดินหน้าไปได้ครับ
อืม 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 อืมครับครับในประเด็นเรื่องของความ ขัดต่อหลักธรรมาภิบาลนี่ก็ถูกหยิบออกมาคุยในโครงการนี้อยู่เหมือนกันอาจารย์ถ้าอย่างนั้นอาจารย์มองว่าประโยชน์ที่สังคมจะได้และรัฐเองก็ควรจะมีหน้าที่ในการที่จะเอื้อให้เอกชนทำงานในลักษณะที่เป็นการเอื้อต่อสาธารณะด้วยเนี่ยแต่มันจะขัดต่อหลักธรรมาภิบาลเนี่ยอันนี้
ครับ
จะต้องแก้อย่างไรถ้าอย่างนั้นฮะ
ครับผมในกรณีนี้จริงๆผมก็ไม่ได้เห็นด้วยโครงการของรัฐหลายๆโครงการนะครับแล้วก็หลายโครงการก็ขัดต่อหลักธรรมาภิบาลจริงๆนะครับ
อืม อืม
ในกรณีนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าไอ้การที่เราบอกว่ามันขัดต่อหลักธรรมาภิบาลเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงไหนนะฮะอันนี้ผมพยายามจะมองอยู่นะฮะก็เท่าที่ผมมองจริงๆโครงการนี้สามารถสรุปได้เป็นใจความง่ายๆว่า
อืม
มูลนิธินะครับหรือเอกชนเนี่ยครับมีความตั้งใจอยากจะสร้างหอชมเมืองนะครับ
อืม
แล้วก็อยากให้หอชมเมืองนี้ตกเป็นสมบัติ ของรัฐหรือตกเป็นสมบัติของประชาชนโดยทั่วไปก็ไม่ได้ตั้งใจจะยึดครองไว้เป็นของเจ้าของแต่เพียงผู้เดียวนะครับอยากให้เป็นสาธารณประโยชน์
อืม อืม
ก็เลยยกหอชมเมืองนี้ให้เป็นสาธารณประโยชน์โดยการปลูกบนที่ดินของรัฐนะฮะซึ่งเป็นของประชาชนนี่แหละนะครับผมก็ยังไม่แน่ใจว่าเรื่องของธรรมาภิบาลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นไงจริงอยู่นะครับในวิธีที่ทางรัฐเนี่ยออกมาสื่อสารแล้วก็คลี่คลายว่าจะเกิดหอชมเมืองขึ้นเนี่ยมันไม่ถูกต้องตามลำดับนะฮะจริงๆแล้วมันควรจะให้เกิดลักษณะที่เราเรียกว่าsocial
อืม อืม
embracement น่ะคือการที่ประชาชนได้รับการยอมรับเกี่ยวกับ
อืม ครับ
รูปแบบก็ดีหรือโครงการนี้ก็ดีมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับมันก็มีความตกใจนิดหน่อยถ้าจะมองในแง่นั้นก็คือว่าอยู่ดีก็แบบโพล่งออกมาเลยแล้วบอกว่าจะมีโครงการนี้นะฮะ
อืม
มันก็ทำให้ประชาชนตกใจนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการเตรียมตัวที่ดีทำให้เกิดกระแสที่ว่าต่อต้านผมคิดว่าในหลักการของการปกครองเนี่ยถ้าเกิดว่า
อืม
จะให้ โครงการขนาดใหญ่เนี่ยได้รับการยอมรับจากประชาชนก็ควรจะมีการให้ข้อมูลเบื้องต้นนะครับแล้วก็เหมือนกับเราค่อยๆให้ประชาชนได้มีโอกาสโอบกอดโครงการนี้เข้ามาทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยแล้วก็มีการสื่อสารที่ถูกต้องเนี่ย
อืม
มันน่าจะทำให้โครงการนี้ได้รับการยอมรับมากกว่านี้นะครับ
อืมอืมครับ
ถ้าเราพูดถึงธรรมาภิบาลในแง่นั้นหรือความรับผิดชอบของรัฐในแง่นั้นในการสื่อสารเนี่ยผมคิดว่าตรงนั้นอาจจะเป็นประเด็นได้ครับ
อืมครับครับ อีกประเด็นหนึ่งฮะอาจารย์ก็ <laughs> ในขณะที่เศรษฐกิจของประเทศค่อนข้าง จะมีปัญหาเนี่ยนะฮะหรือว่าความยากลำบากของประชาชนการทำมาหากินของประชาชนระดับล่างก็ค่อนข้างจะมีปัญหามากในยุคนี้ การที่รัฐบาลทำแบบนี้ก็เลยดูเหมือนว่าไม่ได้ใส่ใจต่อปัญหาปากท้องกลับไปใส่ใจในเรื่องที่มันจะเป็นการ
ครับ
ทำในเรื่องที่มันดูจะไกลตัวหรือไกลไกลปัญหาของประชาชนนะอาจารย์คิดยังไง
จริงๆจริงๆเนื่องจากว่าไม่ได้ใช้งบประมาณของภาครัฐเลยนะครับไม่ได้ใช้งบประมาณของรัฐเลยเนี่ยมันไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับการใช้เงินของรัฐบาลนะครับ
อือฮึ อืม
จริงๆแล้วการที่ไปซื้อเรือดำน้ำก็ดีนะการไปสร้างไอ้ถนนในแม่น้ำก็ดีเหล่านี้เนี่ยมีผลกระทบกับประชาชนโดยตรงเพราะว่าใช้งบประมาณเป็นหลายหมื่นล้านบาทนะครับ
ครับ อืม อืม
แล้วก็มากกว่าไอ้หอชมเมืองนี่หลายเท่าตัวนักนะครับ
อืม
แล้วก็ ไอ้การใช้งบประมาณเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้กลับมาเป็นแหล่งกำเนิดของเศรษฐกิจด้วยซ้ำนะครับ
อืม
ซื้อเรือดำน้ำมา3ลำเนี่ยประชาชนไม่ได้อะไรจากตรงนั้นเลยนะครับคือ
อืม
คือหรือว่าสร้างไอ้ถนนในแม่น้ำ14 กิโลเมตรเนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะ generate หรือสร้างกลับมาเป็นแหล่งกำเนิดทางธุรกิจเลยนะฮะซึ่งเหล่านี้ผมกลับคิดว่าอันเนี้ยไม่มีประโยชน์แต่ว่ายังหอชมเมืองเนี่ยยังมองเห็นว่ามีประโยชน์บ้างประการแรกนะฮะไม่ได้ใช้งบประมาณของภาครัฐเลยเท่ากับประชาชนได้ฟรี
อืม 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 อืม
ประชาชนส่วนใหญ่ประเทศนะครับได้หอชมเมืองนี้ฟรี
อืม
มาจากโอเคแล้วก็มีนักธุรกิจที่ร่วมมือกันลงทุนแล้วก็ยกตรงนี้ให้เป็นของประชาชนเพราะฉะนั้นประชาชนได้ฟรี
อืม อืม
2หอชมเมืองมีโอกาสที่จะเป็นแหล่งกำเนิดทางเศรษฐกิจเป็นที่มาถึงหรือเป็นที่รวมของนักท่องเที่ยวนะครับ
อืม
นักท่องเที่ยวอาจจะมาอยากมาที่นี่มากขึ้นบริเวณนี้มากขึ้น
ครับ
อย่างน้อยบริเวณนี้ก็อาจจะได้ผลเรียกว่าผลกระทบในทางบวกนะครับก็คือทำให้เศรษฐกิจรอบบริเวณโดยรอบดีขึ้นแล้วก็เศรษฐกิจของเมืองดีขึ้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วโครงการลักษณะแบบนี้ผมกลับมองเห็นตรงข้ามว่าเป็นเรื่องดีนะครับแล้วก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นแล้วก็มีเป็นไปได้จะดีขึ้นด้วยซ้ำครับ
อืม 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 ครับครับทีนี้มาดูในแง่ของการออกแบบบ้างอาจารย์บางคนก็ห่วงว่าเอ๊ะรูปแบบรูปลักษณ์ของ สถาปนิกหรือรูปแบบการออกแบบไอ้หอชมเมืองเนี่ยดูจะเป็นอะไรนะทัศนอุจาดในกลางกรุงหรือเปล่าอาจารย์มองอย่างไรในฐานะนักออกแบบฮะ
คือในประเด็นของเรื่องความงามนี่ผมคงไม่ได้ให้ความเห็นนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้วก็นานาทัศนะนะครับบางคนชอบบางคนไม่ชอบอันนี้เราพูดยากนะครับ
อ๋อฮะ <laughs> ครับ อืม
ผมคิดว่าในกระบวนการของการทำงานถ้าเป็นโปรเจกต์ของทางภาครัฐจริงๆเนี่ยควรจะมีการ ให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมนะครับ
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วการที่เป็นโครงการขนาดใหญ่นะครับอาจจะเป็นแม้กระทั่งเป็นโครงการของขนาดใหญ่ของภาคเอกชนก็ดีเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยก็มีกระบวนการให้ประชาชนมีส่วนร่วมด้วยนะครับที่เราเรียกว่า co-creating นะครับก็คือจะมีกระบวนการทำให้ชุมชนแล้วก็ชาวบ้านได้มีส่วนร่วมด้วยนะครับซึ่งนั้นก็จะเป็นข้อดีนะฮะว่าทำให้โครงการขนาดใหญ่เนี่ยได้รับการต่อต้านจากชุมชนแล้วก็ประชาชนน้อยลงนะครับ
อืม
เพิ่นว่าโครงการนี้เป็นโครงการของเอกชนนะครับ
อืม
ก็ยังมีการทำงานในกระบวนการหรือวิธีคิดแบบเอกชนค่อนข้างมากก็คือว่ายังมอง ถึงเรื่องรูปแบบนะครับเป็นวิธีการทำงานซึ่งมองจาก คนที่ทำหรือเจ้าของโครงการเป็นหลักออกไปเพื่อให้มันได้รับวัตถุประสงค์ตรงตามความต้องการของเจ้าของโครงการซึ่งก็ทำให้รูปแบบเนี่ยมันก็อาจจะตอบสนองนะครับกับเรื่องราวของบริบทของเจ้าของเรียกว่ามูลทางมูลนิธิหรือกลุ่มคนที่เขาต้องการให้มันเกิดขึ้น
อืม ครับ อืม
มากกว่าการตอบสนองประชาชนนะครับซึ่ง
อืม
ในกระบวนการนี้มันไม่สามารถจะวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นการตัดสินใจของเอกชนหรือภาคคนที่เขาลงทุนเนี่ย
อืม อืม
ล้วนๆเลยครับ
อืมครับครับทำอย่างไรให้โครงการเดินหน้าไปได้ในภาวะที่กระแสการต่อต้านกำลัง จะมากขึ้นฮะรัฐบาลหรือส่วนไหนควรจะทำอย่างไร
ผมว่ารัฐบาลต้องออกมาสื่อสารอย่างตรงไปตรงมานะครับว่าโครงการนี้มันไม่ได้เป็นของรัฐนะครับ
อืม อืม
แล้วก็ไม่ใช่ผลงานรัฐบาลด้วยนะครับเพียงแต่ว่ามันเกิดขึ้นในเผอิญว่ามันเกิดขึ้นในช่วงสมัยที่รัฐบาลนี้มีเป็นรัฐบาลอยู่เท่านั้นเองนะครับแล้วโครงการนี้จริงๆแล้วทางมูลนิธิเนี่ยครับที่เขาต้องการมีเจตนาจะทำเนี่ยก็เพื่อจะ
อืม อืม
เป็นการเทิดพระเกียรติของรัชกาลที่9นะครับ
อืม
แล้วก็เขาก็มีความตั้งใจที่ดีที่จะทำโครงการตรงนี้นะครับแต่ว่าพอรัฐบาลพยายามที่จะเอาโครงการนี้ฉกฉวยโอกาสตรงนี้แล้วเอาเป็นผลงานของทางรัฐบาลเนี่ยทำให้การสื่อสารมันผิดพลาดหมดนะครับแล้วก็คนเข้าใจว่าเป็นโครงการของรัฐใช้งบประมาณของรัฐ
อืม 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 อืม
ซึ่งผมว่าจริงๆความรับผิดชอบหนึ่งของรัฐบาลก็คือต้องสื่อสารและอย่างตรงไปตรงมานะครับแล้วก็เห็นใจคนที่เขาช่วยกันออกตังค์เถอะนะครับเพราะว่าตอนนี้คนก็โจมตีโครงการนี้มากนะครับแล้วก็โดยที่เขาไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเลยนะครับเขาก็มีเจตนาที่ดีแล้วก็ผมว่าเป็นประโยชน์กับประเทศเหมือนกันนะครับ
อืม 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 อืม
ผมว่าความรับผิดชอบที่รัฐบาลจะต้องทำก็คือรับผิดชอบในเรื่องการสื่อสารนะครับเรื่องนี้ไอ้ถูกต้องนะครับว่าตรงไปตรงมาว่าโครงการนี้เป็นของเอกชนรัฐให้เช่าที่เท่านั้นเองนะครับ
อืม อืม
จะมาเทค เครดิตจะมาทำให้มันเป็นประโยชน์กับตนในการที่จะบอกว่าเป็นโครงการของรัฐอย่างที่ได้ให้ข่าวไปในช่วงตอนต้นอาทิตย์เนี่ยไม่ได้นะครับ
อืม อืมครับเอาละครับขอบพระคุณอาจารย์มากฮะที่ให้เกียรติและก็ให้เวลาในการสัมภาษณ์ขอบคุณอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ครับอาจารย์ดวงฤทธิ์บุญนาคนะครับซึ่งอาจารย์ก็เป็น สถาปนิกและก็นักออกแบบที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งมีผลงานทั้งในและต่างประเทศค่อนข้างมากนะครับแล้วก็นี่คือความคิดเห็นอีกมุมหนึ่งกรณีของการสร้างหอชมเมืองกรุงเทพนะครับนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ